เป็นแก้วนะ สวัสดีครับ ปี้น้องอาวอาทุกท่าน มาแล้วครับผมกับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับผม วันนี้มาละกับต้มขม ต้มขมเครื่องในครับ มา ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมครับนะครับ กับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ แล้ววันนี้ก็มาเจอกันเลยได้เลย นี่กับเมนูต้มขมครับ ต้มขมเครื่องในวะเด้อ เครื่องในจุๆ เลยร้านนี้ อันนี้ซื้อเองนะครับ บ่ได้ทำเองเด้อ ซื้อบ่ได้ทำ แต่ดูแล้วน่ากิน น่ากิน ไปครับ ยกครับ ยก ยก จัดเลยกะ ต้มขมกับข้าวเหนียวอุ่นๆ เต็มถาด เต็มหม้อ เต็มแก้ว เต็มถ้วยเลยวันนี้ <laughs> อู้ผิดอู้ถูกนะ ไป ยก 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 จ้ำข้าวจ้ำเนื้อกัน ครับ ขมออมลอมไม่รู้มา เอาเครื่องในก่อนนะ เหมาะครับ บอกถูกเลย <laughs> ไป รออย่างล่ะ จัดเลยครับ ขมๆ ออมลอมให้หน่อยนะครับ โอ้โห เหมาะครับ สุดยอด สุดยอด เครื่องในเน้นๆ นะครับนะ อย่างนี้แหละ ของแต้มต้องขมอำลำนะครับ อื้อหือ น้ำก็ขมมากเลย เดินไปเดินมากาดสามสี่รอบนะ กว่าจะตัดสินใจซื้อนะ <laughs> ทีแรกว่าจะเอาแกงอ่อม ได้ มีต้มขมนี่ก็ลองต้มขมผ่อนะ จัดมาสองถุงเนี่ย มา นี่ นี่ นี่ครับ เห็นแก้วไหม เออ เหมาะ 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 ไปไหนเด้อ สุดยอด สุดยอด ร้านนี้ซื้อครั้งแรกครับ แต่มันเน้นเครื่องในดีขนาด อื้อหือ เหมาะ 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 เฮาจะมาเน้นข้าวสักเท่าใดนะ <laughs> เน้นแกง มา สุดยอดครับ เหมาะ เหมาะ เหมาะแท้ นี่เป็นไส้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ ยามแลง ยามแลง ก่อนไปเยียะก๋าน นี่น่าจะเป๋นกระเพาะหรือเปล่า อะหยังลำๆ มากิ๋นกั๋นครับ แลงนี้ มา หยอกเลยครับ ต้องรออย่างหลายละ ต้มขมเครื่องในแน่นอน เต็มๆ เลย จัดเต็ม จัดเต็มเลย โอ้ย สุดยอดครับ เจอเอ็นแก้วเนาะ อื้อหือ เข้าท่านะครับร้านนี้ ได้ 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 ร้านนี้ เนี่ย ได้ไส้ละ ไส้อ่อน ไส้เค็ม ไส้ขม ไส้หยังหมด เหมาะ อื้อหือ อื้อหือ พอนี้ครับ มา กิน กินเจียว อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ นึกว่าจะกินหมดละ เอาไปเอามาได้หมดเลยเนี่ย นะ หอมกำ หอมกำ เข้าท่าครับ เข้าท่าครับ ต้มขมเครื่องในล้วนๆ เลย ทีแรกนึกว่าจิ๊น เป็นต้มขมเครื่องใน สุดยอดเลย ไป ขมอ้ำ ขมอำลำนะ ไป ฝากกดไลค์ กดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมครับ กับช่องสุพจน์ 3p Channel เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปเนาะ แล้ววันนี้ขอกำลังใจมาเต็มๆ เลยนะครับ มื้อนี้นะ จัดเต็มขนาดเลยปะ เนี่ย เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อ รอบนี้มาเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ โอกาสนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ